สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม Turn Based RPG แนว Strategy เป็นเกมที่มีภาพ 3D สุดตระการตา สไตล์แอนิเมะ Etheria Restart เนื้อเรื่องของเกมครับ ก็จะเกี่ยวกับวันสิ้นโลกครับ ที่โลกถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ซึ่งสิ่งที่มนุษย์เลือกครับ ก็คือการเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง หรือเรียกว่าโลกอีเทเรียครับ ซึ่งในโลกอีเทเรียนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตที่ครั้งก่อนเคยเป็นเทวทูตที่เรียกว่าอนิมาหรือมนุษย์ดัดแปลง แรกๆทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขครับ จนเกิดการแพร่กระจายของไวรัสเจเนซิสซึ่งไวรัสตัวนี้ครับทำให้มนุษย์และอนิมาติดเชื้อ และเริ่มทำลายโลกอีทีเรียครับเราที่เป็น Hyperlink ครับเลยต้องร่วมมือกับเหล่าอนิมาเพื่อปกป้องโลกอีทีเรียเอาไว้คอนเซปต์สุดยอด นอกจากเนื้อเรื่องที่แสนเข้มข้น และเราต้องผ่านด่านต่างๆ โดยการจัดทีมตามสไตล์ต่อสู้ของตัวเอง เกมนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถ PVP กับผู้เล่นด้วยกันเองได้ จริงดี โดยเกมนี้มีตัวละครที่มีความหลากหลายมากครับว่าจะเป็นสาวสุดเซ็กซี่ สาวน่ารักโชตะ หนุ่มหล่อ daddy โดยเกมนี้จะเปิดให้เล่นวันที่ 5 มิถุนายนครับ โดยตอนนี้เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย คลิปนี้ครับผมจะลองเล่นเกมนี้กันครับ ภายใน 1 วัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เข้าเกมมาแล้ว มีน้องหุ่นยนต์ปรากฏตัวออกมา และนี่ก็ตัวเรา ตอนแรกสามารถเลือกเพศได้ด้วยนะว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โดยตอนนี้เรากำลังทำภารกิจเกี่ยวกับไวรัสเจเนซิสตรวจพบศัตรู โดยเบื้องต้นเกมจะสอนให้เราแอบ และเราสามารถลอบโจมตีศัตรูได้ด้วย ตายซะ เสร็จแล้วก็จะเป็นการสอนต่อสู้ครับ โดยเราสามารถจัดทีมได้สูงสุดถึง 4 คน แต่บางโหมดก็สามารถจัดได้ถึง 5 คนนะครับ โดยตัวละครแต่ละตัวจะมี skill อยู่ด้วยกัน 3 skill สามารถกดเลือกใช้ได้เลย ไปเลยพายุหมุนเนี่ยโหท่าเวอร์เกิน นี่ไอ้นี่เท่แล้วล่ะ นี่ดาบสายฟ้าปะ บูมหลังจากนั้นเขาจะสอนให้เราปีนสิ่งกีดขวาง โดยเกมนี้พลิ้วมากๆครับ แค่กดเดินก็ปีนแล้ว เกมจะสอนให้เราโหนสลิงระยะไกลด้วยครับ แค่กดคลิกเท่านั้นเอง ลอบโจมตี โดยเป้าหมายของเราคือไปเก็บชิปในอุปกรณ์นี้ กระโดดต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ลงพื้นอย่างสวยงาม เก็บมาแล้ว ไฟช็อตนิดหน่อย มีผู้ติดเชื้อมาขวางทาง ก็สู้ไปเรื่อยๆครับจนชนะ หลังจากนั้นตึกเหมือนจะถล่มครับ เราเลยต้องออกไปข้างนอกแล้วขึ้นสู่ที่สูง ปีนป่ายขึ้นสู่ด้านบน ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เจอผู้ติดเชื้อที่ปีนได้ เท่เกิน ในตอนนี้เราจะมีน้องโดโรธีครับที่สามารถฮิวได้ด้วยฮิวพร้อมกับรู้ความสามารถของอนิมาฮีโร่แต่ละตัวครับสู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ชนะมาได้ เราจะฟื้นขึ้นมาในโลกจริงครับหรือโลกที่ล่มสลายไปแล้ว มีข่าวสถานที่ที่เราไปมาเมื่อวานด้วยตื่นขึ้นมาแล้วก็เช็คสภาพร่างกายสักหน่อย เปิดโหมดกาชา เครื่องกาชาที่อยู่ตรงนี้จะมีหลายตู้ด้วยกันกดเลยจ้า ใส่แผ่นดิสมีสายระยงระยางเต็มไปหมด ได้ตัวละครใหม่เหรียญ SSR สาวอกบึ้มตู้เกมนี้ก็จะมีหลายตู้ครับมีทั้งตู้ที่ออกหน้าตู้ คือออกการันตีหน้าตู้เลยไม่มีหลุด rate แต่เห็นว่า 100 ก็การันตีเฟย่าหน้าตู้แล้ว โดยตัวละครเฟย่าเป็นตัวละครสาย support สามารถฮิวได้ด้วยมันคือครบเครื่องสุดๆ โดย skill แรกจะเป็นการโจมตีเดี่ยว พร้อมกับ buff ให้กับฝั่งพันธมิตร รวมถึง debuff ให้กับฝั่งตรงข้าม buff ก็จะเป็นเมื่อได้รับผลของ debuff จะใช้ชั้น skill 1ชั้นชำระล้างตอนทับได้สูงสุดถึง 3 ครั้ง ส่วน skill debuff จะทำให้ฝั่งตรงข้ามได้รับ damage มากขึ้น 15%ส่วนเฟย่าจะได้รับการ heal ด้วย skill ที่ 2 เป็นการเพิ่ม buff ให้กับฝั่งเราครับ เพิ่ม defense ถึง 10%รวมถึงทำการล้าง debuff ด้วย สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง 3 ครั้ง และ skill สุดท้ายครับ เป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตีถึง 40%ให้กับพันธมิตรทีมเราครับ พร้อมกับ debuff ฝั่งศัตรูเพิ่ม damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นถึง 15%อีกทั้งยังฮิวให้กับเฟย่าอีกด้วย ไปต่อ ตู้ที่ 2 อันนี้ก็เป็นธาตุแสงครับ ออกหน้าตู้เหมือนกัน ตู้ที่ 3 ครับ อัญเชิญแบบเลือกเป้าหมาย โดยตู้นี้ครับจะเหมาะสำหรับมือใหม่ 40 ครั้งออก SSR แน่นอน โดยตู้นี้ครับจะมีโอกาสออกทุกธาตุและการตีอยู่ที่ 80 ครั้ง อัญเชิญสุดขั้ว ตู้นี้จะออกเฉพาะแสงและมืดครับ นี่แสงและมืดเต็มไปหมดเลยโคตรดี การันตี 80 ครั้ง หลังจากนั้นระบบเกมจะสอนให้เรารู้จักกับฟังก์ชันต่างๆของตัวอนิมาหรือฮีโร่ มีติดตั้งสัตว์เลี้ยงหรือเรียกว่าเชลด้วย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันสามารถอัปเกรดได้ด้วย มี skin ของอนิมาด้วย สวยไหมคะ งั้นๆ ไปเล่นเนื้อเรื่องกันต่อ ตอนนี้เราจะอยู่ในสถานีรถไฟ แอบต่อ ลอบโจมตี ตอนนี้สามารถลงทีมได้ถึง 4 ตัวด้วยกัน เอาตัวเหรียญลงไปเลย พลังนกฟินิกซ์ฟูสุดยอดปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ โมดูลซึ่งก็เหมือนอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวอนิมาครับ โดยแต่ละโมดูลครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันสามารถใส่เป็นเซตได้ด้วย สามารถกดอัปเกรด และทุกๆการอัปเกรดครับ จะมีโบนัสเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วย โดยระหว่างทางจะมีแสงวิบวิบวับแบบนี้ครับ ให้เราไปเก็บด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกล่องที่ให้ไอเทมกับเราใน map ด้วยครับ เจอผู้ติดเชื้อ Security Guard สู้แบบเดียวก็ชนะแล้ว เจอตัวละครใหม่ เลี้ยงน้องหมาด้วย หลังจากนั้นเราจะหนีขึ้นรถไฟ พูดคุยตามภาษาเกม RPG ต่อสู้บนรถไฟ เจอผู้ติดเชื้อน้องโพนี่เทล ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือน้องจากการติดเชื้อกลับมาแล้วจ้า สุ่มกาชากันต่อคราวนี้อัญเชิญ 10 ครั้ง เกลือ เปิดโหมดท้าทายใหม่ ไล่ล่าเงาร้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นการฟาร์มเชลหรือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง ลืมบอกไปในเกมนี้มีการแพ้ธาตุด้วยครับ แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดง สีม่วงกับสีทองจะชนะกันเอง ในโหมดท้าทายก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เราจัดทีมลงไปต่อสู้และให้ผ่านด่านแค่นั้นครับ ชนะแล้วก็ได้ของเต็มไปหมด เยี่ยมไปเล่นเนื้อเรื่องกันต่อ รถไฟที่หายไป เราจะพยายามไปหาคนควบคุมรถไฟครับบรรยากาศน่ากลัวมาก ตอนเราเจอผู้ควบคุมรถไฟแล้วครับ เป็นตาลุงแก่ๆคนหนึ่ง ปรากฏว่าเขาติดเชื้อแล้วก็กลายร่าง แต่สุดท้ายเราก็ชนะเขามาได้ครับตาลุงกลับมาเป็นคนปกติปลดล็อกด่านท้าทายใหม่ ด่านนี้จะเป็นการฟาร์มโมดูลหรืออุปกรณ์ เป็นตัวหุ่นยนต์หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดโดยโหมดนี้สามารถลงตัวละครได้ถึง 5 ตัวละครด้วยกัน ไปพลังไฟฟินิกซ์อุ้ยอ๋อเราต้องตีอีห่างๆมันไหมวิน้องโชตะนี่น่ารักเนาะคิวไม่มีวันตาย แต่ถ้าอย่าตีแรงตีแรงก็ตายได้เหมือนกัน <laughs> นี่ตีทีละข้างอุ้ยห่างมัน จะสู้ขีดในวันที่ดื้อแล้วข้างนึงอ่ะอุ้ยมันสวดมนต์ โอเคไม่แรงเท่าไหร่ พลังไฟอีกหนึ่งรอบท้ายก็ชนะมาได้ครับได้โมดูลมาเต็มเลยฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วก็ทำการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละคร กดเพิ่มทั้งหมดได้เลยอัปเกรดหลังจากนั้นพยายามใส่โมดูลให้ครบเพื่อทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้น ใส่เชลหรือสัตว์เลี้ยงให้กับตัวละครซ้ายฮิวนกคู่เพิ่มพลังฮิว เข้าสู่เนื้อเรื่องกันต่อ ในครั้งนี้เราเข้าสู่โลกที่มีความปรักหักพัง กระโดดข้ามไปเลย พบกับบอสที่เหมือนเส้นโทไม่กลัวอยู่แล้วจ้า สลายไปซะ เจอกล่องทองด้วย ในตอนนี้ครับระบบจะสอนให้เรากดสแกน เพื่อทำให้เราหาของและสำรวจได้ง่ายขึ้น เจอคนติดเชื้อคนใหม่ เราจะได้ต่อสู้กับเขาครับ แต่สุดท้ายเราก็สามารถเอาชนะเขามาได้ ไม่เป็นไรแล้วนะ โดยเกมนี้ค่อนข้าง friendly กับผู้เล่นมากๆ มีกิจกรรมแจกเต็มไปหมด เริ่มจากกิจกรรม 7 วัน เพียงแค่ทำภารกิจของ 7 วัน ก็มีโอกาสได้รับหลิงหลัว และของรางวัลอื่นๆเต็มไปหมดแดนอีกทั้งยังมีอีเวนต์ต่างๆ เช่น Candy Party เมื่อทำภารกิจตรงด้านขวาจะได้แต้มสุ่มมาครับ เราสามารถกดหมุนสุ่มกระชับปองได้เลย มีโบนัสการเติมเงินด้วย ได้ skin น้องชาคูลิง ผมน่ารักไหมครับอีกทั้งยังรับคืนบัตรกำนัลสูงสุดถึง 200%เลยเหรอ อีเวนต์ความคืบหน้า ยิ่งเราผ่านด่านเนื้อเรื่องเยอะก็ได้ของมาเต็มไปหมด มี skin ของน้องเหรียญด้วย ว่าแล้วก็เปลี่ยนชุดซะเลย น่ารักไหมคะ กิจกรรมจังหวะวิบวับแค่ทำภารกิจทางด้านขวามือ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเล่นด้านล่าง มันก็จะเล่นเพลงไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเรารับของรางวัลทางด้านบน กิจกรรมเช็คอิน 7 วัน แค่ login ก็ได้ของมาแล้ว กิจกรรมเพิ่มเลเวล ยิ่งเลเวลเยอะ ก็ได้รับของรางวัลเยอะขึ้น ในเกมนี้เขามีของรางวัลอื่นๆด้วย กดที่ใบอนุญาต hyperlink มากดรับของรางวัลมือใหม่กันได้ ของรางวัลจากการอัปเกรดโมดูล อันนี้เด็ดสุดของรางวัลจากการอัปเกรดเหลียง ดังนั้นอย่าลืมอัปเกรดน้องคนนี้กันด้วยนะครับทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อคฤหาสน์พังทลาย ในตอนนี้เราเจอบุคคลผู้ต้องสงสัยฟาดไปเลยจ้า เปิดก่อนได้เปรียบ เจอตัวละครเหมือนเทพธิดาหรือเจ้าแม่อะไรสักอย่างฟาดอยู่ดี เจอคนโดนตึงอยู่บนฟ้า ปรากฏว่าติดเชื้อเฉยช่วยมาได้แล้วจ้า หลังจากนั้นทำการอัปเกรดตัวละครเรื่อยๆครับเพื่อให้ผ่านด่านง่ายขึ้นปลดล็อกฟังก์ชันกิลด์หรือสหพันธ์กดจอยไปเลยครับ ในกิลด์ก็จะมีสิ่งให้ทำหลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอิน การขอชิ้นส่วนตัวละครจากเพื่อนๆ ร้านค้ากิลด์การตีบอสกิลด์แต่ต้องเลเวล10กันนะ โดยการตีบอสกิลด์เราสามารถเอาตัวละครของเพื่อนมาช่วยเราสู้ได้ด้วย คือตัวเรายังไม่ค่อยมีตัวเยอะครับ เราเลยต้องใช้ตัวของเพื่อนก่อนนะครับ นี่เราเอาตัว support มาเพื่อ support พลังโจมตีของเพื่อนสุดเก่งของเรา น้องเคียว นี่อุ๊ยเท่จังอะ อยากได้ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่าแต่เท่อะมันต้องมีตัวอวยเนาะเวลาเล่นเกมอะไรแบบนี้อ๋อด้านขวาเห็นปะมันจะมีเรตติ้งปัจจุบันคือการตีบอสกิลอะคือมันไม่ได้ตีให้บอสตายนะ แต่ตีเพื่อให้ได้ damage พอสมมติเราทำ damage ได้เยอะเนี่ย เราก็จะได้รับของตามจำนวน damage สูงสุดที่เราทำได้ นี่ อันนี้เห็นปะมันก็จะมีเนี่ยว่าเราทำ damage ได้เท่าไหร่ก็จะได้รับกี่กล่องอย่างนี้นะ อีกทั้งยังมี guild war และโหมด GVG อีกด้วย แข่งกันในเซิร์ฟไม่พอไปแข่งระดับโลกเลย สุดยอด ตอนนี้โหมดท้าทายมากขึ้นแล้วก็เลยไปฟาร์มซะหน่อย โดยสามารถกดเปิดบอทต่อเนื่องได้ด้วย โดยระหว่างการเปิดบอทเขาเราสามารถดูเพลินๆ หรือกดที่มุมขวาตรงนี้ก็ได้ โดยกดแล้วสามารถออกไปทำอย่างอื่นได้เลย เล่นเนื้อเรื่องต่อ ต่อสู้กับอันธพาลเจอบุคคลต้องสงสัย แอบฟังสักหน่อย ในเกมนี้ถ้าเราไม่โจมตีศัตรูก่อนครับ เราจะโดนศัตรูโจมตีก่อน ตายซะ เจอศัตรูตัวใหม่ สาวซามูไรสุดเซ็กซี่ ตอนแรกก็นึกว่าจะเก่งครับ แต่สุดท้ายเราก็ชนะอยู่ดีปลดล็อกด่านท้าทายใหม่ ไว้ฟาร์มชิปศักยภาพ ซึ่งชิปนี้ครับ เราจะใช้อัพ skill ของเรานั่นเอง วิธีการก็คือกดอัพไปเรื่อยๆครับ แบบนี้จะทำให้ skill ของเรา level up ครับ แล้วก็โจมตีแรงมากขึ้นปลดล็อกด่านท้าทายใหม่อีกหนึ่งอัน Uneasy Echo โดยเราต้องต่อสู้กับอนิมาในแต่ละด่านครับ ซึ่งแต่ละด่านที่เราผ่านก็ได้รับของ item ไม่ว่าจะเป็นตัวกาชาฟรีตัวละครฟรีภายในโหมดนี้ตัวละครหลักก็จะเป็นตัวละครอนิมาครับ แนะนำให้เล่นในโหมดนี้บ่อยๆครับ เพราะว่าไม่ได้เสีย energy อีกทั้งได้ตัวละครฟรีกับกาชาฟรีมาด้วย เล่นเนื้อเรื่องกันต่อ ความฝันและเงามืดเราจะเข้าสู่สนามประลองครับ มีคนมาประลองกับเรา เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแม่สาวฮูลาฮูปพี่เบิ้มและชายปริศนาที่เหมือนจะเก่งมากๆ แต่เราก็ตบเขาร่วงได้อยู่ดี และนี่คือบอสตัวสุดท้ายที่แท้จริงพ่อหนุ่มเคียวใหญ่ มีฉาก cutscene ที่เราเห็นใน trailer ด้วยปลดล็อกระบบใหม่ Arena มี 3 แบบครับ Ether Arena สุดยอด Arena และ Arena ห้าวหาญอันแรกกันก่อนครับ Ether Arena โหมดนี้ก็เล่นง่ายๆครับ ให้เราตั้งทีมครับ เพื่อไปสู้กับทีมป้องกันฝั่งตรงข้าม แต่จะสู้กับ bot นะ ไม่ใช่ real time เขามี SR 2 ตัวนะ เรามีสีทองหมดเลย แต่ก็พ่ายแพ้ได้นะเกมนี้นะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย อย่างที่dev เขาเคยบอกนะครับ ตัวละครมันสมดุลนะ คืออยู่ที่เราจัด combo ทีมแบบไหนคือมันมีสิทธิ์พลิกผันได้หมดนะคุณผู้ชม เชี่ยแรงมาก ตัวเชี่ยไม่ก็ตัวเหรียญตัวฟรีเนี่ยแพ้ <laughs> แบบที่ 2 สุดยอด Arena โดยโหมดนี้จะเป็นแบบ real time ครับ ก็คือสู้กับผู้เล่นจริง ๆ ไม่ใช่ bot หลักการคือผลัดกันครับ เลือกตัวละครลงสนาม โดยเรากับฝั่งตรงข้ามห้ามเลือกตัวซ้ำกันครับ ดังนั้นยิ่งมีตัวละครเยอะยิ่งได้เปรียบ เสร็จแล้วต่างคนต่างเลือกแบนฝั่งตรงข้าม 1 ตัว หลังจากนั้นจะเป็นโหมดผลัดกันตีครับ ขึ้นอยู่กับ speed ซึ่งการตัดสินแพ้ชนะขึ้นอยู่กับการวางกลยุทธ์ของแต่ละทีมแพ้จ้า และแบบสุดท้าย Arena ห้าวหาญหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ โดยจะเป็นตารางทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับ แพ้ก็ตกรอบไป โดยเกมนี้เขามีการจัดทัวร์นาเมนต์ระดับโลกด้วย โดยเราสามารถรับข้อมูลข่าวสารได้ผ่าน EWS ครับ หรือ Etheria World Summit ที่จะอัปเดตข้อมูลและแนวโน้มของ meta อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกมมีความสมดุลนั่นเอง หลังจากนั้นก็ทำการจัดทีมฟาร์มมอนไปเรื่อยๆครับ เกมนี้ครับสำหรับผมให้กลิ่นอายของ Summoner War และ Epic 7 ใครที่เล่น2เกมนี้มาก็น่าจะคุ้นเคย ว่าจะเป็นการสุ่มหาตัวละครท่าต่างๆ การวางกลยุทธ์ในการจัดทีม ที่ทำให้ทีมสามารถพลิกแพลงได้อย่างหลากหลาย skill 3 skill ที่เหมือนกับ Epic 7 แต่ในเกม Etheria Restart ครับ จะเป็นแบบ 3D ใครชอบเกม 2 เกมนี้อยู่แล้วครับ ก็เหมือนเอาเกม 2 เกมไม่ว่าจะเป็น Summoner War และ Epic 7 มาผสมกันในเกมเดียวและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นผมก็เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนหลังๆ จะเป็นการฟาร์มซะส่วนใหญ่ครับ เพื่อทำให้เราปลดล็อกด่านต่างๆ ปลดล็อกโหมดท้าทายใหม่เต็มไปหมดเลย เช่นเกม Cubic จะให้เราใส่การ์ด Cubic ครับ เข้าไปในการ์ดด้านซ้าย เสร็จแล้วก็ท้าทายตัวละคร การต่อสู้และการเล่นก็ไม่ยากครับ แป๊บเดียวก็ชนะได้ของรางวัลมาแล้ว โหมดสุดสนุกโลกละครมายา มีหมาป่า 3 ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน และสีเขียว โดยเราต้องจัดทีมสู้กับหมาป่าทั้ง 3 ตัวครับ โดยเราต้องจัดทีมต่อสู้ทั้ง 3 ทีมครับไม่ว่าจะเป็นทีมของเรา ทีมของเพื่อน และทีมของสหพันธ์ และนี่คือบรรยากาศระบบต่างๆ ของเกม Etheria Restart ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันและเข้าใจในตัวเกมมากขึ้น ถ้าอยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลย ที่ลิงก์ใต้คลิป โดยเกมนี้จะเปิดให้เล่นวันที่ 5 มิถุนายนครับ ถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ